สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็เข้าสู่รายการ Delight Channel นะฮะ วันนี้ผมก็จะสอนวิธีการ format เครื่องด้วย USB ที่ผมลง Windows เจ็ด เข้าไปข้างในนะฮะ ตอนนี้ผมจะ format เครื่องที่เป็น Windows เจ็ด เพื่อจะลง Windows ใหม่นะฮะ เพราะว่าเครื่องมันช้านะฮะ ก็เลยต้องลงใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็ผมจะสอนวิธีการกดวิธีการทำนะฮะ ก็ไปดูขั้นตอนกันเลยนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการ restart เครื่องครับ เสร็จแล้วก็ใช้ USB นี่นะฮะ ดึงเลย โอเค เสียบนะครับเพื่อนๆปุ๊บเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะฮะ ก็คือการเอามือนะฮะ ไปวางที่ เอฟ สอง นะครับ ระหว่างที่รอนะครับ จนมันติดปุ๊บ รีบกด เอฟ สอง รัวๆ โอเค จนมันโผล่หน้านี้ขึ้นมานะฮะ ก็ทำการไปที่ boot ไปที่ boot ครับ โอเค แล้วก็หา USB ชื่อ USB เพื่อนๆนะว่าชื่อว่าอะไร ของผมคือ USB อันที่สองนะฮะ ก็กดลงมาข้างล่าง กดผิด ลงมาล่างนะฮะ ทำการย้ายอันที่สองให้เป็นอันแรกนะฮะ หรือว่า USB เพื่อนถ้าอยู่อันดับไหนก็ย้ายมาอันแรก การย้ายก็คือกด เอฟ หก นะฮะ นี่ไปที่ เอฟ หก ทำการกด เมื่อมันอยู่อันแรกนะฮะ ก็ใช้ทำการออก เอฟ สิบ ก็ enter yes ไปเลยฮะ ก็รอ เครื่องก็จะทำทำการ boot นะฮะ เพื่อจะลง Windows ใหม่ รอนะฮะ นี่ ถ้าเจอขั้น ถ้าเจอ Windows นี้กำลัง loading อยู่คือสำเร็จนะฮะ ก็ทำการรอครับ รอมัน boot เสร็จ โอเค เราจะเข้าสู่ Windows นะครับ เพื่อจะการ install อึ๊บอึ๊บอึ๊บมือสั่น มือสั่น โอเค ได้นะฮะ เข้าสู่ Windows เจ็ด เลือกที่ทำตามมันเลยนะฮะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก กด next ทำการ install now ก็รอ โอเค เข้าสู่หน้านี้นะฮะ ก็ไปหา Ultimate นะฮะ Ultimate มันจะมีอยู่สองอันนะ สังเกตดู แล้วแต่บิตนะฮะ นี่ ว่าเครื่องเพื่อนนะครับ กี่บิต ของเครื่องผมนะเป็น สามสิบสอง นะฮะ ผมเลยเลือกว่าอันที่ สามสิบสอง ก็กด next ทำการกด next โอเค ขั้นตอนต่อไป ติ๊กไปเลยฮะ กด next ต่อ มีอยู่นี่สองอันนะฮะ เลือก custom นะฮะ โอเค เราจะเข้าสู่หน้านี้นะฮะ หน้านี้คือสองอันนี้คือเหมือนกับเป็น disk เป็น drive drive C กับ drive D นะฮะ ก็เราก็จะ format หมดเลยทั้งสอง drive นะฮะ ก็ไปที่นี่นะฮะ ข้างๆนะฮะจะมีอยู่ตัวเดียว อืม กดไปเลย แล้วจะมี delete หรือว่า format นะฮะ ผมก็ไปกดเลยว่า format format โอเค เรียบร้อย โอเค format เสร็จนะฮะ เห็นไหมครับ ได้ก็ format อันที่สอง อืม โอเค เรียบร้อย รอนะฮะ โอเค format หมดแล้วสองอัน ให้ทำการ next นะฮะ ไอ้ Windows มันจะไปลงอันที่หนึ่งนะครับ ทำการ next ปุ๊บ รอครับ รอให้เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเต็มก็จะเสร็จสิ้นในการลง Windows นะครับ โอเคครับ เมื่อมันเสร็จสิ้นหมดแล้ว มันจะมีตัวนี้ อืม โอเค ปุ๊บ เครื่องจะทำการรีสตาร์ทอีกรอบหนึ่งนะ ให้กด เอฟ สอง เหมือนเดิมครับ โอเค เข้าสู่หน้าเดิมนะครับ ไปที่ Boot อีกครั้งหนึ่งครับ จะเห็น อ่า USB ของเราอยู่อันแรกนะฮะ ถ้าถ้าเราไม่เปลี่ยนมัน มันจะลง Windows อีกรอบนึงนะฮะ ให้ทำการกด เอฟ ห้า นะฮะ เพื่อการ เอฟ ห้า เพื่อเลื่อนมันให้ลงมาล่างนะฮะ ก็กด เอฟ ห้า มันจะลงมาอันด้านล่างเสร็จแล้ว เหมือนเดิมครับ กด เอฟ สิบ กด yes เรียบร้อยครับ ขั้นตอนเสร็จแล้ว ทำการรอ เข้าสู่ Windows ที่เราลงครับ เมื่อเจอหน้านี้นะครับ ทุกอย่างก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ ถ้าเจอหน้านี้แสดงว่าทำสำเร็จแล้วนะฮะ โอเค เข้าสู่ขั้นตอนนี้ฮะ ก็เขียนชื่อ เขียนชื่อเข้าไปว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรนะฮะ ก็ตาม ไม่ต้องตามผมนะฮะ ตามตัวเองเลยฮะ ว่าจะเขียนชื่ออะไรเข้าไป ไอ้นี้ก็ไม่ต้องใส่ครับ next ไปเลย ให้เลือกที่ไอ้นี้นะฮะ อันที่สามนะฮะ เวลา เอาเวลานะฮะ อยู่ แบงคอก โอเค next นะฮะ อินเทอร์เน็ต skip ไปเลย ถ้ามีก็ connect ได้นะฮะ ผม skip รอครับ โอเค เลือกรุ่นที่ใช้ในเครื่องคอมนะฮะที่ใช้ ไม่เลือกก็ได้ตามใจ ผม Acer นะ โอเค กดโอเค เรียบร้อยครับนี่ก็คือ Windows ที่เราลงเรียบร้อยนะฮะ แต่มันยังมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะฮะ ก็คือการเชื่อม Windows กับการ์ดจอนะฮะ ก็ผมจะเอาตัวนี้ออกมา ไว้ที่หน้า Desktop นะฮะ โอเค การกดคลิกสอง ลงไปล่างสุดนะฮะ ปุ๊บ โอเค เห็นไหมครับ เรียบร้อยทุกอย่างนะฮะ ผมมีรหัสเรียบร้อย Active นะฮะ รหัสนี้สำคัญนะครับ ใครไม่มีถือว่าโปรแกรมเถื่อนนะฮะ นี่ผมโปรแกรมแท้นะฮะ ต้องมี จะมีเหมือนกับไลเซนส์นะฮะ ทุกอย่างโอเค ชื่อเรียบร้อย ยี่ห้อนะฮะ เรียบร้อย แล้วทำการเชื่อมต่อ การ์ดจอกับ Windows กด System นี้นะฮะ นี่ ให้ไปที่ด้านบนนะครับ กดไปเลย ก็จะทำการเชื่อมต่อนะฮะ ส่วน USB นะฮะ ถอดได้เลยครับ โอเค ที่เหลือคือทำการรอไอ้นี้เสร็จ เสร็จแล้ว Windows ก็จะเป็นของคุณในเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะมีนี่โผล่ขึ้นมาครับ สีฟ้าๆนะฮะ ก็ทำการเสร็จสิ้นนะฮะ เครื่อง Windows เจ็ด ก็เสร็จสมบูรณ์นะฮะ